โอเคคู่แรกเป็นเอเลสเจอกับฮุกซุนนะครับเดี๋ยว
BBC หน่อยเหอะวะเฮียอยากตบ BBC วะ
ประกาศใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใครด้วยนะครับ เดี๋ยวดึกๆค่อยไปเล่นฟีฟ่ากัน ฟีฟ่าหลานลุงเก่งมากไอ้เฮียเวทดอโดนผมตบอยู่เลยเก่งเฮียอะไรวะ เออ4 ทุ่มไอ้สัตว์เออทีซีให้ไปจับฉลากเลย ยังโดนผมตบอยู่เลยร้องเก่งเฮียเก่งอะไรอ่ะ ไอ้เวทอ่ะ ถ้าคุณบอกว่าไอ้เวทเก่งแสดงว่าผมก็โคตรเก่งเลยใช่ป่ะ
ดีครับพี่
ลุงครับลุงว่างหรือยังครับ
กำลังไปครับ
โอเคเดี๋ยวผมรอหน้าทีซีครับ
โอเค
เก่งอีกแล้วคนเก่ง
ไหนวะ กูมาแล้วเนี่ย
23 เดือนครับคุณลุง
ขอบคุณครับสกายด้วยนะครับ23 เดือนผมครับ
ผมไม่ผมเดี๋ยวเอามา
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูไม่กูนั่งไว้
ลุงนี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมจอดอันนี้แป๊บ
โฟคิงไปดูละไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะ
โอเค ลุงเข้าดิสได้ไหมครับดิสเมืองอ่ะ
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
จะให้ลุงสุ่มเปิดสุ่มไงครับผมจะให้ลุงใส่ข้อมูล
โอเคโอเค
ว่าลุง ให้
อะไรนะ
ลุงจะเอาข้อมูลให้ผมหมุนให้ไหมหมายถึงว่าให้ผมกรอกข้อมูลหมุนให้ไหมแล้วลุงแค่เปิดให้ทุกคนดู
ได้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 
ผมอยู่ห้องแอดมินทอครับ
อ่ะเข้ามาแล้วแล้วไงต่อ
ได้เดี๋ยวผมทำลงข้อมูลให้แป๊บ
กูทำอะไรเนี่ย แล้วกูจะเอาฟีฟ่าไอ้นี่มาจากไหนวะกูจะเข้าไปดูเงินอะ อยู่ตรงไหนวะ บริการลูกค้า อะไรวะเนี่ยให้กูเลือกอะไรวะ ได้ยังครับ
เดี๋ยวนะกำลังพยายามแชร์จอครับลุงเดี๋ยวให้เขาจัดการที่ ลุงลงมาลุงลงมาอีกห้องหนึ่งก็ได้ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผมเดี๋ยวผมลุงไม่มีใครอัปเดตให้ลุงเลยเหรอกิจกรรม
คืออะไรอ่ะ
กิจกรรมครับลุงมันพอดีว่ามันจะมีอัปเดตของใหม่เข้ามาครับลุง
อ่า
ทั้งที่จะเอาขึ้นอาวุธใหม่แล้วก็เรื่องของของที่อยู่ใน AirDrop ที่ไม่สามารถตอนเนี้ยของทุกอย่างที่จะให้เป็นรางวัลเนี่ยยังฟาร์มไม่ได้ครับ ซึ่งจะจับคู่แต่ละแก๊งเนี่ยมาตีกันครับลุงหนึ่งวันในช่วง
อ่า
peak time นี่แหละ โดยที่แต่ละแก๊งก็คือจะแบ่งตาม tier แล้วก็จับคู่กันไป ก็คือจะเอาแก๊งทั้งหมดที่มีเนี่ยมาแบ่ง tier แล้วก็เอาแก๊งที่แต่ละ tier เนี่ยมาจับคู่กันว่าใครจะเจอใครครับ ใช่ มีอะไรสงสัยไหมครับ
อ่าฮะ ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่อันนี้ผมแจ้งแล้วเดี๋ยวผมประกาศให้คนในนี้ก่อน
ไม่แล้วอาวุธใหม่หรือว่าอะไรมายัง
ยังไม่ได้เอาลงมาครับลุงยังไม่ได้เอาลงมา แต่ให้ของไว้ก่อนแต่ให้ของไว้ก่อนแล้ว
ลุงสวัสดีครับ
คือเฮียอะไรวะ
เฉยแดนนี่อยู่ไหมเฉย คุณเฉยครับ
งง
เออ ได้ยินผมหรือเปล่า
อ่าเปิดเลยเด
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ไม่ผมแค่ถามว่าแดนนี่อยู่ไหมครับ
น่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่
แล้ว
แป๊บนึงผมคุยตรงนี้อยู่
โอเคได้ครับ
เรารอข้างหน้าหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมให้เขาเปิดเช็คก่อน
ไอ้เฮียนี้ไม่รู้จักมารยาทเลยนะไอ้สัตว์
เดี๋ยว
มึงเปิดเสียงในนี้ดิ ใน
เปิดเสียงอันไหนอะ
record อ่ะ
ฮัลโหลครับโอเค
อ่าได้ยิน
โอเคเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับลุงอันเนี้ยมันจะอยู่แก๊ง tier สูงครับแก๊ง tier สูงสุดก็คือ tier A ครับเดี๋ยวหมุนรอบแรกเนี่ยจะเป็นหมุนที่ว่า มันต้องมีหนึ่งแก๊งครับลุงที่จะเล่นสองรอบเพราะว่ามันเป็นจำนวนคี่ถูกไหมครับมันไม่ครบคู่
อ่า อ่า
ใช่คือจะมีหนึ่งแก๊ง ที่จะได้เล่นสองรอบ
อ่า
ก็คือในห้าแก๊งเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เล่นสองรอบละ
อ่าโอเค
โอเคเดี๋ยวน่าจะกี่โมงดี
มึงล็อกได้ป่ะอยากเจอ
สี่ทุ่ม
BBC ไม่ก็หกศูนย์อ่ะ ล็อกให้หน่อยเดี๋ยว
ทำไมล็อกไม่ได้ลุง แต่เอเลสมันอยากตบลุงอยู่เด้อเมื่อกี้ผมไปคุยมา
เอาเดี๋ยว
พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวไปเอาเขาอีก
<laughs>
น่าจะดูกันอยู่แล้วมั้งผมว่าเนาะ
อาวุธใหม่คืออะไรอ่ะ
น่าจะ MK2 มั้งผมก็ไม่ได้รู้ข่าวดวงข่าวจริงหรอกลุง
อ่า
ใน MK2 แบบยิงรัวปืนกล
เขาบอกว่ามีขวานเจาะเกาะด้วยอ่ะคือเฮียอะไรขวานเจาะเกาะ <laughs> ไม่มันคือเฮียอะไรขวานเจาะเกาะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าขวานจอก่อนสิ่งที่ผมเคยเจอน่าจะมีถ้างั้นนะผมโดนทุบแล้วตายเลยขวานคือแบบ ทุบแล้วทะลุเลยอ่ะ
ไม่คือไม่โดนเกาะเหรอ
ผมเคยโดนอยู่ ไม่ใช่ครับเกาะไม่ลดคือเลือดไปเลย
ก็เฮียแล้วจะเล่นยังไงไอสัตว์ทุกวันนี้โดนมาเชสับกูก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ
ก็อาจจะเป็นมีเกาะพิเศษไงลุงที่เกาะที่สามารถกันได้ไง
อ่าว่ามาเปิดได้เอาเลย
มันมีของแก้โอเคโอเคอันนี้น่าจะดูอยู่แล้วอันนี้ผมอธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะก็คืออันนี้จะเป็นหนึ่งแก๊งในแก๊ง
อืม
tier สูงนี่แหละครับที่จะ
อืม
ได้เล่นสองรอบนี่เราก็คือหมุนก่อนเลยว่าแก๊งไหนที่มีโอกาสที่จะเล่นสองรอบแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการจับคู่ของ
อ่า
tier A แล้วก็จะเป็น tier B แล้วก็เป็น tier ล่างสุดก็คือ
อ่า
tier C อันนี้ขอหมุนเลยเนาะน่าจะเห็นโอเค
อ่า
ที่ BBC เล่นสองรอบว่ะ
ใช่เหรออันนี้คือได้สองรอบเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจบคู่หนึ่ง BBC ก็สามารถเล่นได้คู่หนึ่งคู่ที่ยังไม่ได้จับคู่กับใครใช่
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ใช่โอเค ทีนี้ก็จะเป็นการจับคู่แล้วแหละว่า
อ่า
แก๊งไหนจะเจอแก๊งไหน
อ่า
เอาเป็นยังไงดีลุงเอาเป็นเอาคนที่ได้หมุนได้เนี่ยมาตั้งหัวก่อนหรือว่าหนึ่งสองก็คือเป็นคู่เลย
ก็ต้องหนึ่งสองดิ
เนาะเป็นคู่เลยเนาะก็คือสมมติ
เออหนึ่งหนึ่งสองเป็นคู่เลย
มาหมุนโอเคโอเคงั้นขออนุญาตหมุนนะจ๊ะ ก๊อปปี้เลยกัน คู่แรก คู่หนึ่ง จะเป็นเอเลส เอเจอใครวะ
อันนี้คือแก๊งที่มีคนเต็ม40คนอยู่ในนี้ใช่ไหม
ที่ทีซีประเมินแล้วว่าอยู่ใน
อ่า
tier ที่มันสูงครับผมเพราะว่า
โอเคโอเค
อย่างบางแก๊งผมยังตกใจเหมือนกัน ที่อาจจะแบบเยอะกว่า JK แบบมากๆว้าย้เจ้า
โอ ยเฮียเอ้ย
<laughs> คู่สอง โอเคคู่แรกเป็นเอเลสเจอกับฮกซุนนะครับเดี๋ยว
บีบีซีหน่อยเหอะวะเฮียอยากตบบีบีซีวะ
ประกาศใหม่อีกรอบหนึ่ง ไปคู่สองครับผม
เฮ้ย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 เออสวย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 เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยเลยเฮียเลยไม่ได้เลยคุยเอ้ย
คู่สองครับ RP ครับ RP จะได้ไปเจอกับ
อ้าวแล้วถ้ากู
ครับผม
ไม่ได้อ่ะถ้าสมมติมันตกที่บีบีซีอ่ะแล้วกูก็ไม่มีคู่เดี๋ยวกูต้องเจอใครอ่ะ
ลุงก็ไปเจอ BBC ไงครับลุงที่ BBC ไปเขียนไว้ตอนแรกไงที่เราหมุนได้ BBC ไงครับ
อ่า อ่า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 
ได้ ต่อไป RP จะเจอกับ F JK โอ้โห แล้ว BBC มันเจอตัวเอง
เอองงบ้ายเฉย
ไอ้เหี้ยเอาถ้างั้นก็ต้องเป็น BBC มาเจอ RP ครับเพราะว่า JK จะต้องไปเจอกับ BBC ใช่ ถ้างั้นเนี่ยก็ต้องเอาเป็น RP เนี่ยครับมาต้องมาเจอกับ BBC ครับลุงแล้วก็ BBC ก็ต้องไปเจอ JK คู่ที่สาม เพราะว่าหมุนยังไงยังไง
ไม่สรุปกูได้กี่รอบ
BBC ก็ไปเล่น
รอบเดียว
เล่นรอบเดียวครับเจอกับ BBC ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ใช่ ผมอธิบายก่อนผมงงเองอันนี้ที่ว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าเมื่อกี้ที่มันเหลือ BBC กับ JK เนี่ย BBC ไม่สามารถไปเจอตัวเองได้ก็เลยจะได้คู่กับเรลิเปอร์ไปเลยแล้วฝั่ง JK ก็ไปเจอ BBC สลับ
งงอ่ะแล้วทำไมมึงไม่เอารอบสุดท้ายให้มันเป็นแบบเล่นสองรอบอ่ะ เออก็งงอยู่ดีว่ะ
มัน ใช่ ก็นี่ไงครับหรือว่าเราจะหมุนกันใหม่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะงงอ่ะอะไรอ่ะเฉย
เอาอันนี้งั้นเราลดตรงนี้ใหม่ก่อนเราลดตรงนี้ใหม่
ไม่แล้วคนอื่นเขาไม่ว่า
ไอ้เหี้ยผม งั้น
ไม่สรุปยังไงอ่ะงงอ่ะไอ้เหี้ยกูงงแล้วเนี่ย
งั้นเราลดตรงนี้ใหม่เอางี้ เอางี้ลง เอางี้ไหมลุงงั้นเราโละใหม่เราหมุนคู่ให้ครบก่อนให้เสร็จก่อนแล้วเหลือเศษใครเนี่ยก็ไปหมุนอีกรอบหนึ่ง
เออ ก็ดี
ก็คือสมมติว่าเออเนาะ เราหมุนให้ครบคู่เป็นสองคู่ไปก่อน
ไม่ก็คืออย่างนี้ก็คืออย่างนี้มึงสุ่มให้ครบไปก่อนใช่ไหมแล้วใครเหลืออันสุดท้ายสมมติ BBC ตะกี้
ใช่ ใครที่ยังไม่ได้สุ่มอ่ะ
BBC ตะกี้เนี่ยมึงก็จับ
อ่า
BBC อ่ะต้องไปหมุนเจอสองรอบไม่ใช่เหรออ่ะ
ก็คือสมมติว่าถ้ามันเหลือ BBC แล้วก็ลบชื่อ BBC ออกแล้วให้หมุนว่ามันจะเจอใคร
อ่า
โอเคงั้นเราลบใหม่ถ้างั้น
ใช่มันต้องแบบนั้นมันต้องแบบนั้น งงอ่ะไอ้เหี้ยพากันงงไปหมดเลย
อันนี้ อันนั้นรอบสองโอเคไหมลุง
อ่าอ่าอ่า
รอบสอง
อ่าอ่าอ่ารอบสองอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่า
ขอไปครับ ขอไปทุกแกงที่ดูอยู่นะนี่ถือว่าเป็นรอบสอง ถือรอบสอง ถือรอบสองครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคเอาไปคู่แรกครับต่อไปคู่แรกใหม่ก่อนเลย ขอโทษด้วยขอโทษด้วยครับอย่ามีปัญหากันเลยนะครับกิจกรรมถือว่าสนุก
น้ำลายขัดข้องเทคนิคนิดหน่อยผมไม่ว่าอะไรหรอก
ใช่ คู่แรกครับ take สองฮะ take สอง เอเลส
อ่า
อ่อน RP ครับอะไรก็เป็น RP RP จะไปเจอกับ
<laughs> PPC เจอกับตัวเองกูรั่วจัด เจอกับ JK
เฮ้ย เอ้ย RP เจอ JK เลย
ใครเจอวะ
เลลิเปอร์ครับลงเลลิเปอร์
อ๋อเรเดเปอร์โอเค
ได้ คู่สอง
อ่า
คู่สอง นั่นไปตก BBC ไหมฮกซุน
หกซุนหกซุนต้องเจอ BBC ว่ะ กูว่า BBC บาร์ว่ะ อุ้ย
เฮ้ยเอเลสว่ะ
เอเลส ต่อไปเนี่ย BBC ละ มึงต้องเอา
ไอ้เหี้ยก็เหลือ BBC เหมือนเดิมอ่ะลุง
มึงต้องเอา BBC อ่ะมันเล่นสองรอบก็คือเนี่ยมึงต้องเอาคู่พวกเนี้ย ใส่ไปใหม่อ่ะ
ถูกครับ
ใส่ไปใหม่ให้หมด
นี่ไงแล้วก็ลบ
แล้ว
BBC ออก
แล้วก็ลบ BBC ออกก็จะเจอใครนั่นแหละ
โอเค อ่ะ
เออ
ซีลุ้นออเดอร์มึงจะเจอใครเด้อมันมีหนึ่งแก๊งในนี่แหละเจอสองรอบอ่ะ
สองรอบ
JK อยากเจอสิล็อกไม่ได้หรอกผลอะเอเลสไอ้เหี้ย เอเลสบอกว่ามันไม่ว่างกันด้วย เอเลสเจอ BBC ครับผมเอเลสได้เล่นสองรอบครับโอ้โห JK เจเลริปเปอร์คู่ที่หนึ่ง JK เจเลริปเปอร์ครับคู่ที่สองฮกซุน เจอกับเอเลสครับแล้วก็คู่ที่สามเป็นเอเลสไปเจอกับ BBC ครับผมส่วนเรื่องวันเดี๋ยวเรามาจะเรียกทั้งสองแก๊งสามแก๊งสี่แก๊งห้าแก๊งนี่แหละมาคุยตกลงกันอีกทีหนึ่งต่อไปเป็น tier B ครับ tier B ครับลุง tier B จะมีเสาร์อาทิตย์
โอเค
15 เดือนแล้วครับตาแก่
มีอวารอนครับ มีวาเลน มีเลดวูฟมีโลเปส แล้วก็มีโนซอฟครับ
โหอย่างเยอะ
ใช่มี
อันนี้ tier อะไร tier อะไร
tier B ครับ tier B tier กลางครับ tier กลาง
tier B แล้วมี C ไหม
ใช่ครับ C มีครับมี C มีใช่
อ๋อโอเคเอาเลย
โอเคต่อไป tier อันนี้ไม่น่ามีปัญหาเลยครับ tier ทั้งสอง tier ที่เหลือไม่มีปัญหาแล้วครับมีแค่นั้นเมื่อกี้เลย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอ่ะหมุน น่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ BL ขออนุญาตแป๊บนึง <laughs> ผมเปลี่ยนเป็น BL ก่อนเอาใหม่เอาใหม่ แต่เดี๋ยวแก้ได้เลดวูฟมันไม่ได้เกี่ยวคู่นั้น เลดวูฟ คู่ที่หนึ่งเลดวูฟนะครับ เดี๋ยวเจอโลเปสครับผม
อ๋อโลเปสอยู่ tier นี้เหรอ
ใช่ครับผมโลเปสขึ้นมาไวมากตอนนี้ โลเปสจะไปอยู่ tier ลุงแล้ว ต่อไป เป็นแซดหรือเปล่า เสาร์อาทิตย์ฮะ
มันมีกี่โต๊ะวะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อุ้ยมีเยอะลุงสมาชิกเขาอะพร้อมเล่นอะ
ใช่เหรอ
หมายถึงว่าพร้อมเล่นใน tier เดียวกันแต่พอจะเล่นกันได้อยู่ครับคนยังอยู่เยอะเลย เจอวาเลนครับเสาร์อาทิตย์
วาเลนคือแก๊งอะไรวะ
อุ้ย วาเลนคือแก๊งคิมทันนะครับลุง
อ๋อ โอเคโอเคอ่า
ที่เป็นที่สีเดียวกับ BBC ก่อนหน้านี้
อ่า
ต้องหมุนอีกไหมเนี่ยไม่ต้องหมุนหรอกคู่สาม
ไม่ต้องหมุน
โนซอฟไปเจอกับวาลอนครับผม AAL โอเคต่อไป tier C ครับ tier ล่างสุด
TSC มันมีหญิงล้วนด้วยใช่ปะ TSC
มีสองแก๊งเลยลุง
เนี่ยเหรอเขาอยู่ tier เดียวกันอะนะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาเขาตีกันเขาบัฟกันยังไงวะ
ก็ล่าสุดเขาก็มีปัญหากันไปอยู่ครับเรื่องที่จะตีกันนี่แหละครับลุง ก็คือหนักใจเดนนี่หนักใจพี่โนหนักใจอ่ะ ไม่รู้จะเอาออกมามุมไหนดีแล้วก็แบ็กมูน ไปหมุนเลย คู่ที่หนึ่ง
เอาแล้วอ๋ออันนี้มันมีอ๋อมันมีแค่ไอ้นี่
เนเธอร์ ใช่ครับ ก็หมุนแค่คู่เดียวครับคู่สองมันน่าจะผลออกเลย โอ้โหไอ้ตกใจที่เราเจอแก๊งหญิงด้วยกัน
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเกือบ BNG ก็เจอกับ NKB ครับ
ดีค้าบปูนลุง
นครบาลโอเคทั้งหมดก็ตามนี้เลยครับลุงใช่ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ โอเคครับ
เดี๋ยวในเมืองเดี๋ยวไว้ผมเรียกแกมาคุยกันครับ
ได้ นครบาล ถ้าแพ้บาดิฮาเลยนครบาลอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ว่าตัวผู้หญิงมันได้เปรียบนะไอ้เหี้ยตีแล้วหัวโยกได้สัตว์ตัวสูงกว่า
44 เดือน
กูแป๊บนึง
อันนั้นอะไร
กูอยากรู้อาวุธว่ะ อร่อยเอ็กอยู่ปะครับอยากรู้อาวุธใหม่อ่ะ เอ็กอยู่ปะ โชว์อาวุธใหม่หน่อยได้ไหมครับ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสั่ง
ให้มันโชว์อาวุธใหม่ดิ อยากรู้ว่า อาวุธที่อะไร แล้วกูอยากรู้อาดัมเนี่ยมีอะไรบ้าง อาดัมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อาดัมเป็นไทยไง แร่อันใหม่ปะวะ